สวัสดีครับผมนี่พบกับช่างนนท์นะครับ หลังเลิกงานนะครับวันนี้จะพามาดู ไก่นะครับที่เพาะไว้ นี่ครับ ตรงนี้คอกนี้จะเป็น ทำเป็นพม่าครับ พวกแข้งหน้าครับชอบตีหน้าตั้งๆเป็นไก่เดินเข้าหาครับตรงนี้ โหดครับพวกนี้ นี่มันพอมันผัดขนนะครับมันไก่นี่ ผัดขนอ่ะนี่ครับหมอบไปแล้วครับสองแม่ สองแม่ นี่เป็นแม่จิ้มตีนะครับเป็นแม่จิ้มตี โคตรเบอร์แข้งครับพวกนี้ผมจะเน้นเบอร์แข้งเป็นหลักครับ ตัวนั้นก็หมอบแล้วครับตัวนี้ ก็ทำไว้ครับเก่งไม่เก่งไม่รู้ครับไปดูตอนโต ตรงนี้ดูตอนโตนะครับ แล้วต้องทำไว้อีก ที่หนึ่งนะครับ นี่ ไอ้เนาะผมทำไว้อีกที่หนึ่ง เราไปดูนะครับ อาจจะมืดหน่อยแล้วมันเดินเข้ามาไกลหน่อย งบบ้านๆครับงบไม่ต้องไปลงทุนอะไรมากมายครับ แต่ผลิตได้มันเก่งเราค่อยทำต่อไปเยอะๆครับ ครับเดี๋ยวผมจะกลับกล้องก่อนนะครับเดี๋ยวผมตัดตัดกล้องก่อน นี่ครับอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ ช่างป่านดูแลไว้ ตัวนี้ก็เป็นสายตีเชิงนะครับมาตีเชิง ก็ หมอบไปแล้วครับหมอบไม่ไกลหมอบอยู่นะตัวนี้ อันนี้เอาผสมกี่ตัว ช่างป่านเอาผสมสองตัว ไฟล่าสุดก่อนหลุดก็ เสมอครับ ตีสามยก เป็นรองยกแรกยกสองเป็นต่อเลยครับยาว ตีข้าวเหนียวข้าวเหนียวครับก็สูงกว่า นี่เด็ดอยู่นะครับตัวนี้ ต้องล่องล่อล่อ แต่เบอร์แข้งนี้รับรองครับมีหักมีชักอะ แรงครับตัวนี้ ซุ้มบ้านๆครับ ไก่ก็เริ่มหลุดแล้วครับตรงนี้ นี่ครับ อีกตัวครับทีเด็ด รอดูตอนโตครับ ว่าจะเก่งไหม อันนี้อันนี้ไก่ก็เอาออกไปนะครับตอนนี้ก็ผสมไว้เป็นบาง เป็นบางส่วนครับตอนนี้ ตอนนี้เป็นพม่าเอ้ยไม่ใช่เป็นเชิง เป็นเชิงครับตัวนี้เอามาบวกพม่าเลยครับ นี่ไข่สองฟองละ ผสมแบบนี้ครับต้นทุนมีน้อยครับทำตามราคารากหญ้าครับอย่าไป เวอร์วังอลังการครับเปิดทำมามันไม่สำเร็จก็ เสียดายตังค์ครับ เอาทำงี้ครับมันไม่เก่งก็ต้ม นี่ไก่นวม ตอนนี้หลุดหลุดท้ายแล้ว หลุดแซมครับนี่ตัวนี้เลี้ยงอย่างดีครับ ไปชนมาเสมอไม่ได้ ไม่ชนะเนี่ยตัวนี้ ไก่มันหลุด ไม่ค่อยมีแรงจาวกันไป แต่ชนะก็ไม่ชนะตัวนี้ นี่ครับ เดี๋ยวรอขนแซมเต็มก่อนครับเดี๋ยวดูเรื่องครับตัวนี้พิกัดสองห้าครับ มาตีมาครับ ตัวนี้ก็นำเข้ามาครับ ซื้อเข้ามา นี่ครับตัวนี้ก็ มาตีมาเหมือนกันครับไปจาวเชิงมาครับ เป็นฟุตบอลเป็นกระสอบทรายเขาเตะแต่ยกแรกถึงยกสามนะทนครับยังอยู่ได้ ไม่รู้จะฟื้นนี้เปล่าเอาไม่ไปเตะก็ เตะเตะดูก็สิบนาทีครับตีไก่คู่ต่อสู้ตาบอดหนึ่งข้าง ตัวนี้ก็น่าเล่นอยู่ครับ ช่วงนี้มันฝนครับไก่ยังไม่ค่อยสมบูรณ์ นะครับอัปเดตหน่อย เดี๋ยวครับ ว่างงานเดี๋ยวจะปั้นตัวนี้แหละครับออกชน นำเข้ามา สวยอยู่นะครับตัวนี้ ก็ตีไม่แพงครับเกรดแค่ พันร้อยพอเล่นพันร้อยสองพันสองพอครับเดี๋ยวไปเล่นหนัก ตามกำลังเรา เห็นก็ตีเป็นหมื่นเป็นแสนก็ ปล่อยเข้าไปต้นทุนก็สูงเราเอาต้นทุนรากหญ้านะครับ ผมทุนรากหญ้าครับตีตามตังผม ตัวนี้ตัวเจ้ครับนี่ เจ้ ตัวทีเด็ดเหมือนกันน็อกมาแล้วหลายตัวเนี่ย เอา เอาแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ใหม่